สวัสดีชาวไทยทุกท่านผมก็ วันนี้ก็อยู่ วันนี้ครับผมจะมาบอกกันหนึ่งครับผมเป็นสิ่งที่ผมไม่เข้าใจสุดๆนะครับผม ทำไมผมถึงโดนแบนถามนะครับ ผมอัพโหลดได้จะอัพโหลดคลิปเนี้ยไอคลิปเนี้ยไปหนึ่งฮะไปหนึ่งจะอัพโหลดไอคลิปเนี้ยไอคลิปเนี้ย E P S X P จะอัพโหลดไอคูกะที่มีเวลา18วินาทีซึ่งมันก็ไม่มาก แต่มันบอกว่า อัพโหลดได้ไม่เกิน15นาที Watch ทำไม ถามนะทำไม ดู18นาที ให้ดูคลิปผม โอ้คลิปผม20นาทีกว่าๆเยอะ ผลใหญ่20นาที20นาทีกว่าๆดู เลยดูเลย ดูคลิปผม5นาที12นาที4นาที12นาทีเกือบ15นาทีถามหน่อยครับทำไมผมถึงโดนแบน ทำไมผมถึงโดนแบนฮะถามหนะครับ นะฮะถามนะครับทำไมผมถึงโดนแบน ถามนะครับทำไมผมถึงโดนแบนมา เดี๋ยวถามเลย ที่พิมพ์เลยสาเหตุที่ลงคลิปไม่ได้เกิน15นาที สาเหตุ มาพิมพ์เลยสาเหตุ ที่ลงคลิป ได้ไม่เกิน15นาที เดี๋ยวมาดูเลยเดี๋ยวมาดูเลย อะไรวะ เนี่ยผมไทยที่ลงคลิปไม่เกิน ได้ ไม่เกิน15นาที มา นาที มา ผมจะทำให้ดูเลย โอเคครับเดี๋ยวดูเลย คอมพิวเตอร์เหรอ ทำไมมันเป็นคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ทำไมมันไม่เป็นกับโทรศัพท์ แบบใช้แบบเบราว์เซอร์เวอร์ชันล่าสุดเปล่า โอเค ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมผมถึงอัพคลิปได้ไม่เกิน15นาที นี่ฮะ ไม่ อัพเพื่อให้อัพโหลดไฟล์ขนาดใหญ่กว่า20กิกได้ ทำเลยครับ คลิปวิดีโอผมแค่ไม่กี่เมก ทำไมมันถึงเป็นกิ๊ก นะมาดูเลย จะดูเลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เซฟเกมของผมไม่ติดอะ นี่ฮะ โอเคครับ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมผมถึงลงคลิปได้ไม่เกิน15นาที ผมไม่ได้อัปเดตไอ้ YouTube เป็นเวอร์ชันล่าสุดเดี๋ยวไปดู Play Store เลยว่าผมยังไม่ได้อัปเดตจริงๆ เนี่ย เดี๋ยวไปดูเลย แอปเกม ทั้งหมดดู เชื่อยังครับ นี่ฮะ ยังไม่ได้อัปเดตเลย นี่ครับ ผมชัวร์แล้ว ผมเพิ่งรู้ครับผม ต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน โอเคครับ ผมจะอัปเดตครับผม จากนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อันนี้รู้เข้าไปถึงการนะผม เพราะว่าผมก็เพิ่งทำ channel ได้ฮะ โอเคครับ ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ